วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมร้านขนมไข่หงษ์น้องภรณ์เปิดตามปกติค่ะตั้งร้านไม่ทันเสร็จดีพี่วันตะโกนจากฝั่งตรงข้ามให้ไปเอาใบเตยค่ะภรไปซื้อหม้ออวยมาใหม่อีกแล้วเป็นลูกเล็กค่ะสรุปแล้วมีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่เลยเล็กเนี่ยภรจะเอาไว้ทำแป้งกล้วยตากทอดนะคะกล้วยตากทอดที่ร้านภรจะต้องผสมไปแล้วก็ทอดไปจะไม่มีการผสมแป้งทิ้งไว้ขนมเตาแรกของวันนี้พี่ทัศน์ก็จะทอดขนมไข่เต่าส่วนภรจะทำเป็นกล้วยตากทอดก่อนเลยค่ะที่เริ่มทอดเตาแรกเป็นเวลาตีห้าห้าสิบนาทีค่ะแล้วก็จะมีลูกค้ามารับขนมกล้วยตากทอดตอนประมาณเวลาหกโมงกว่าๆขนมเมนูแรกที่ทอดในแต่ละวันก็จะสลับกันไปนะคะเกิดว่าวันไหนมีลูกค้าสั่งขนมไข่หงส์หรือว่าขนมอีตุ๋ยภรก็จะทอดก่อนแต่อย่างวันนี้สั่งกล้วยตากภรก็จะทอดกล้วยตากก่อนค่ะนี่ก็คือหน้าตากล้วยตากของร้านภรนะคะเป็นกล้วยตากทอดใช้กล้วยน้ำว้าค่ะส่วนกล้วยตากทอดออนไลน์ตอนนี้หยุดขายก่อนนะคะเดี๋ยวเปิดขายเมื่อไหร่จะแจ้งค่ะเพราะว่าเจอปัญหาบางอย่างที่ยังแก้ไม่ได้เลยขนมไข่เต่าเสร็จแล้วกล้วยตากทอดเสร็จแล้วภรหันมาทำกล้วยแขกทอดต่อกล้วยแขกหน้าร้านวันนี้จะเป็นกล้วยงอมนะคะแล้วก็พอช่วงสายๆก็จะมีกล้วยห่ามปนบ้างนี้กล้วยที่หน้าร้านเยอะมากๆเลยค่ะในบ้านก็มีอยู่ประมาณ
ยัง นี่ ลูก เพราะว่า ค่ะ ตอน ค่ะ ค่ะ แต่ และ ค่ะ ค่ะ กล้วย ช่วง ค่ะ
สี่ห้า เครือเลยแล้วก็บ้านพี่วันก็บอกนะคะว่ามีสุกอีกแล้วค่ะให้ภรเข้าไปดูตอนที่พากย์เสียงอยู่เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะแล้วก็นึกขึ้นได้พอดีเลยว่าพี่วันให้ไปดูกล้วยค่ะแล้วลืมสนิทเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะต้องให้พี่ทัศน์รีบเข้าไปดูค่ะก่อนที่กล้วยจะสุกงอมหมดนี่ก็คือกล้วยตากทอดที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะภรจัดเป็นถุงละยี่สิบบาททั้งหมดห้าถุงมาติดติดด้วยกล้วยแขกค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ากินมากเลยนะคะกล้วยงอมหวานเจี๊ยบหวานแบบธรรมชาติไม่บ่มแก๊สใดๆทั้งสิ้นเทลงถาดปุ๊บมีลูกค้าซื้อปั๊บเลยค่ะลูกค้าคนแรกซื้อกล้วยแขกไปสองถุงไข่เต่าไปหนึ่งถุงส่วนลูกค้าคนที่สองซื้อกล้วยไปสองหวีนะคะแล้วก็เป็นกล้วยแขกกับกล้วยตากปนกันอีกยี่สิบบาทรวมประเดิมเช้านี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามมากๆเลยและไม่ช้าไม่นานนะคะมันทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะตามกันมาติดๆแล้วช่วงเวลาวุ่นวายชุลมุนหัววุ่นอลวนอลเวงนะคะก็คือเกิดขึ้นกับภรอีกพี่ทัศน์ไปตลาดแล้วขนมหน้าร้านเสร็จพร้อมกันสองอย่างทั้งมันทอดทั้งขนมไข่หงส์ขนมอีตุ๋ยภรก็คือสองมือค่ะเป็นระวิงเลยแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามันเก่งอยู่แล้วค่ะควบสองเตาสามเตาได้หมดนี่พี่ๆช่วยภรคิดหน่อยค่ะตอนนี้ภรดึงป้ายหน้าร้านออกไปแล้วเพราะว่ามันเปื้อนมากมายเลยอยากทำป้ายใหม่พี่ๆคิดว่าสีอะไรมันถึงจะเด่นมันถึงจะดึงดูดคะแนะนำกันมาได้เลยนะเดี๋ยวภรจะได้ไปสั่งร้านทำค่ะนี่ก็คือเมนูหน้าร้านของภรในวันนี้นะคะขนมไข่หงส์ขนมอีตุ๋ยขนมไข่นกกระทากล้วยทอดมันทอดแล้วก็กล้วยตากทอดราคาขายก็น่ารักขั้นต่ำเริ่มต้นสิบบาทก็สามารถซื้อได้แล้วค่ะขนมไข่หงส์กับขนมอีตุ๋ยภรขายอยู่ที่ราคาสามลูกสิบบาทส่วนขนมไข่นกกระทาขายอยู่ที่ราคาเจ็ดลูกสิบบาทสิบห้าลูกยี่สิบบาทส่วนกล้วยทอดมันทอดแล้วก็กล้วยตากทอดเนี่ยขายอยู่ที่ราคาชิ้นละสองบาทเท่านั้นถ้าวันไหนที่กล้วยชิ้นเล็กนิดนึงภรก็จะหยิบแถมไปให้เยอะหน่อยนะคะเกือบจะทุกๆคนเลยนะคะที่แวะมาซื้อขนมร้านภรภรแถมให้ทุกคนเลยค่ะบางครั้งอาจจะไม่ได้พูดว่าแถมให้แต่ความจริงก็คือหยิบแถมให้ตลอดพิกัดร้านขนมไข่หงษ์น้องภรนะคะอยู่ที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอยู่คนละฝั่งแม่น้ำกับวัดพังม่วงค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่ฝั่งถนนใหญ่นะที่หลายคนมาหาฝั่งถนนใหญ่แล้วหาไม่เจอค่ะร้านของภรอยู่คนละฝั่งแม่น้ำนะพี่ๆที่มาจากถนนใหญ่สี่เลนเส้นสามสี่ศูนย์นะคะมาถึงวัดพังม่วงแล้วให้เลี้ยวเข้ามาในวัดเลยค่ะจากนั้นก็ข้ามสะพานด้านหลังวัดมามองขวามือก็เห็นร้านของภรเลยร้านเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไม่เกินสิบเอ็ดโมงขนมเริ่มหมดแล้วนะคะเดือนนี้วันหยุดเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยวขอแจ้งอีกรอบหนึ่งมีวันหยุดมาเพิ่มด้วยค่ะวันพรุ่งนี้วันที่สิบห้าตุลาคมร้านเปิดถึงเก้าโมงนะคะช่วงบ่ายภรจะไปหาหมอวันที่สิบหกร้านหยุดค่ะเพราะว่าไปพบหมออีกเช่นเคยหยุดอีกทีวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเอ็ดและวันที่ยี่สิบเก้าและสามสิบค่ะเกิดว่ามีวันหยุดเพิ่มเติมเดี๋ยวภรมาบอกนะคะส่วนวันนี้ก็คือขายของเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นว่ามีมันทอดเหลืออยู่ประมาณสองชิ้นมันมีไหม้ๆนิดหนึ่งนะคะก็เลยเก็บมานั่งกินเองซะเลยค่ะแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มนะคะกินมันทอดแม้จะชิ้นสองชิ้นก็ต้องจิ้มน้ำจิ้มเพิ่มความแซ่บนัวค่ะกินได้ไม่นานนะคะเพราะว่าขนมหน้าร้านหมดแล้วแล้วภรไปนั่งเกะกะพี่ทัตค่ะพี่ทัตเขาจะเก็บร้านเดี๋ยวขอตัวไปช่วยพี่ทัตก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
มี นี่ และ ตาม เท ลูก และ แล้ว แต่ อ๋อ พอ แนะ และ มี รา ค่ะ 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 พี่ พี่ ค่ะ แล้ว นะ ค่ะ วัน และ วัน และ ค่ะ ส่วน กิน กิน